สวัสดีจ้า หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายอ้อยก็มาเห็นฮังมิ้มจ้า อยู่ทางเข้านา ฮังมิ้มก็ฮังใหญ่อยู่จ้า มื้อนี้เราจะมาเอาฮังมิ้มกันจ้า เนี่ยจ้า แม่มันก็จะเกาะฮังไว้อยู่ต้นลำไม้ฮ้างจ้า ต้นลำไม้ฮ้างภาษาไทยจักว่าเพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยังจ้า เราก็จะมาเบิ่งจ้า วิธีเพิ่นเอาฮังมิ้มหรือว่าฮังผึ้งสมัยโบราณจ้า ใช้ไฟลนไล่ให้แม่มันออกจากฮังจ้า ให้ตาตุ้ยจ้า เป็นคนมาเอาฮังมิ้มให้ หรือเพิ่นเอิ้นว่าตีมิ้มจ้า
หน้าหนาวครับหน้าหนาว เอาเบิ่งมาวิธีการก็สิ เบิ่งสิเอาฮังมิ้มครับฮังมิ้ม
ว่างั้นนี่บ่
อ่า
ได้แล้วเอา
เออ
ตุ้ยใส่ไม่ขีด
เดี๋ยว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 แป๊บนึง เดี๋ยว
บ่
เบิ่งฮังมิ้มกัน เกี่ยวเขาแล้วก็มา หาฮังมิ้ม หน้าหนาวครับหน้าหนาว เอาเบิ่งมาวิธีการก็สิ เบิ่งสิเอาฮังมิ้มครับฮังมิ้ม
ว่างั้นนี่บ่
อ่า
ได้แล้วเอาตาตุ้ยใส่ไม่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว เบิ่งมิมครับเบิ่งมิมเอา อืม อืม
ขึ้น ลูกหลานขอเอาผึ้งไปกินเป็นยา
เออ ยำยำยำเข้าไป เทียนึง พอแล้ว
เหยียบอีกอันนึงก็ตุ้ย
อืม บอกว่าต้องมีบ่
อืม
เอามาถือให้
ดับเลยเหยียบเลย
ยับเหยียบอืม
อืมมันจะได้ควร
โอ้ย
โดนบ่เออ
อ่า
เอา
ใจครับเลย
โอ้สองตัว
เอาเงินมา
ไปไป
โอ้ยงาม
ไป
อืม
อ่ะ
อู้หู
อืมถือออกไปเลย
ตาสิเอาไฟล้นมัน
ถือออกไปเลยออกถือออกไปเลยครับ มาถือออกมาก่อน
ฟังเดียว
เอาออกมามันนี่มาเคาะข้างนอกนี่ก็ได้ เออมาเคาะข้างนอกก็ได้
อ้าว
อืม
โอ้ยกินสิเบิดเลยเนาะ
อืม
โอ้ไปกินแล้วคุณ
อืม
อืมมันสิโอ้ยเกือบเกือบห้างห้างแล้ว
นั่นแล้ว
แต่ก็ยังเต็มอยู่
กินแล้ว
คนเพราะว่าอั่นเพิ่นลุ้มไว้เนาะ
เต็มอยู่ อืม
มันถ้าเขามาต่อมันนี่มันอันนั้นเลย
อืม
อืม
ยายอ้อยเอามิมครับ
อืมอ่ะ
มิมห้ามไงเลยครับ อืม
มันกินแล้วนะ
อืม
นี่มันรู้มาต้องมันนี่นี่
กินจนสิเบิด
เออถ้าต้องมันกินเลยนะเนี่ย
กินจนสิเบิดแล้ว
เออแต่เขา เออเขาเห็นตอนเขาเลย แม่งอันนี้แต่เขาปล่อยไว้มันกินมันมันโดดน้ำหัวน้ำหวานหนีบัด
อืม อืม
มันมันว่าฮู้ว่าคนไหนนี่เนาะ
เออ แต่เขามาต้องมันเนี่ย
โอ้ยเบิ่งมันติดนั่นแล้วเนาะ
อืม
เออ
อ้อยถือไว้ก็ได้เดี๋ยวถ่ายอ้อย ถือซื่อๆ
เขาต้อง
เออ
วิธีเอาฮังมิ้มหรือว่าตีมิ้มแบบโบราณเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
ฮังบักใหญ่ครับ ฮังบักใหญ่ เป็นๆสดๆเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม
แห้งแล้ว